เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เรากลับมาลุยกันต่อนะฮะ หลังจากความเร็วตอนที่แล้วเราได้ไฟใน Final Showdown ไป part หนึ่งไปแล้วนะฮะ รอบนี้เป็น part สองนะครับผม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม แปม เนื้อเรื่องเดินทางมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ของภาคนี้ ก็มาไกลแล้วฮะ เรียบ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  โอ้โอโดนไหม โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เอ๊ะ นี่ของคาคาชิใช่ไหม โอ้
オビト、ありがとう。お前に借りたこの力で
เพราะพลังของนาย
あいつらを、世界を守る。
จะปกป้องโลกนี่เอง เอาละฮะ คาคาชิกระโจนเข้าไปแล้ว
この力、
โอ้โห
まずは一本。
เอ อ ตัดหางมันฮะ
次だ。離れるか。
ตัดหางครับ มันหางหรือขาวะเนี่ย โอ้โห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  เออ
離れるか。
体の割に攻撃速度が速い。
ああ、
โอ้
だが目で追えないスピードではない。
โอ้ โอ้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 
必ず勝てる。
ขอชาร์จจักรก่อนฮะ โอ้โอ้ ไปแล้วครับ เสียบ
離れるか。
ตัดไปอีกหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับ เสียบเข้าไป
離れるか。
โอ้โหลูกเบลเลอร์เลย เกือบแล้ว ไปครับ โอ้ย โดนสกัดก่อนฮะ โอ้ ไปไม่ถึงครับ โอ้เอ้ย ถึงป่าวะ ไม่ถึงฮะ คุณผู้ชม เอาละครับ พุ่งมาครับ เอาละ มันไม่ผลละ โอ้ย โอ้ เดือด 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 แหม โอ้ย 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 เอาครับ ยิงเข้าไปครับ โอ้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  โดนไหม ยิงเข้าไปครับ จังหวะนี้ เออ โดนนะฮะ โอ้โห ไม่ควรไปกันฮะ หลบดีกว่าครับผม เอาแล้วฮะ เออหวดครับหวดหวด หวดหวด งึบเสียบเข้าไปครับอืม เดือดเลยเดือดเลย ไม่เอานะฟึบหลบ ฟึบแอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงทำอะไรต่อ อยู่ด้านหลังแล้วนี่มันตูดอ้าวไม่ใช่มีหัวมาแล้ว อ๋อเราฝัดหางฮะ สถานที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง เอาละครับจังหวะนี้ผมขอชาร์จก่อนฮะ ชิปหายแล้วฮะโดนลูกนี้คงไม่สวยแน่โอ้ เอาครับยิงให้ครบทุกจำนวนครับไปครับโอ้โห ปล่อยอีกทีครับ พอจะสกัดพวกมันได้ไหมเอ่ย ชาร์จจักระครับ เอาให้โดนหลายจุดครับ ปล่อยครับโอ้ไม่ทันฮะ ขอยิงก่อนขอยิงก่อนหลบครับ จักระแห้งแล้วจักระแห้งแล้วจักระแห้งแล้วไม่เอานะกันก่อนนะปับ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  โอ้ยบินขึ้นก่อนอือหือเอาแล้วครับแรงให้ทั่วทั่ว โดนหลายๆตัวจากนั้นปล่อยไปครับ เย้ เอาละ มันเริ่มได้ผลฮะโอ้ โอ้โหโอ้โห เอาครับไปครับอือหือปล่อยดอกนี้ไป
弱まってきているようだな。
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน จังหวะนี้ฮะยืนนิ่งๆก็ ปล่อยยาวครับ
ここで全てを使い果たしてもいい。何が何でも奴を止める。
อ้าวว่าไงหันหน้ากลับมาแล้วโอ้โหเอ้ยนี่มันก้าวหางนี่มา ชิปหายดอกนี้อือหือเกือบ เกือบพลาดครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย ยิงครับยิงก่อนได้เปรียบครับดอกนี้ อ้าวอุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ อ้าว โอ้ เกือบไปแล้ว ชาร์จครับหลายๆจุดครับไปครับยิงก่อนได้เปรียบ ยิงอีกทีครับ โอ้โหย ขอยิงก่อนได้เปรียบไปฮะ อือหือ โอ้หลบครับ หลบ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  ไม่เอา ไม่เอา ไม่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  เล็งมาแล้ว โอ้โห เล็งมา เล็งมา จัดไปอย่าให้เสีย แปดหางยังไม่ร่วงครับ เอาแปดหางให้ร่วงก่อนนะ เอาแปดหางร่วงแล้ว โอ้ ดอกนี้ไม่เอาน่า อ๋อ ดีนะบินหลบทัน อ้าว เฮ้ยเพื่อน จังหวะนี้ครับ เข้าไปเสียบเสียบแล้ว ตบมันหนึ่งที เอาให้หงายครับ อ่า แรงเอ
カカシ先生。
เออ อาจารย์คาคาชิ
大丈夫か？
ไหวไหม
どうやら
ดูเหมือนว่า
限界が近いようだ。
จะ
だが
มาถึงลิมิตของฉันแล้ว
さすがのやつもあれだけダメージを与えれば。
อ่า
何あれ。
นั่นมันอะไรกันเนี่ย โอ้ โดนลูกนี้ไปคงไม่ดีแน่
あれってのは俺の後ろの玉か。
でも大きさが違いすぎる。
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
あれは。
อ้าว ทำไมอีดอกนี่ร่วงลงมา
大丈夫かい、
ไหวไหม
母さん。
ท่านแม่
もう俺の声は届いていない。
ดูเหมือนตอนนี้เธอจะไม่ได้ยินเสียงฉันแล้ว
まさか
หรือว่า
こんな母さんを見ることになるとは。
ปล่อยให้เป็นแบบนี้
チャクラの層。
ฉันคือแม่ของ
分散したチャクラどもなどに。あ、
จักระทั้งปวง และก็ไม่มีใครหยุดฉันได้
何？
上だ。
นะ
落下し始めたのか。
มันกำลังร่วงลงมาแล้ว โอ้ ลูกนี้ โอ้โห
チャクラを一つに、チャクラを一つに。
お前たちは死んで、そして母さんに吸収されるんだ。
อ่า
それがお前たちに残された終わりの道。つまるところ、忍びという
โลกนินจามันจบแล้ว
歴史の終わりだ。
ลาก่อน
ナルト、
เรื่องราวของชิโนบิ
サスケ、
นาโตะซาสึเกะ
サクラ、
ซากุระ
奴の言う終わりの道とやらを
ดูเหมือนว่า
歩く気は。
อยากให้เป็นอย่างที่พวกมันพูดอย่างนั้นเหรอ
これっぽっちも。
当然だ。
ไม่แน่นอน
忍びの歴史ってのはな、
เรื่องราวของชิโนบิ
いろんな忍者の生き様と死に様が
มีอะไรที่ต้องผ่านกันมามากมาย
ずっとずっと続いてる。
ในระยะเวลาที่ยาวนาน
すげえ重いもんだ。
มันจะไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอก
てめえらが手出していいような、そんな軽いもんじゃねぞ。終わらせねえ。
ยังไงฮ จะไม่ปล่อยให้มันจบ
忍びの歴史は
อย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องราวของชิโนบิ
俺たちで守り抜く。
พวกเราจะปกป้องมันเอง
忍び風情がいくら吠えようが
อ้าว พวกนินจาโง่ๆ
貴様らに未来はない。
ไม่มีอนาคตสำหรับพวกแก หายไปซะ
これで最後だ。
นี่คือ
やるぜサスケ、
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเอาละซาสึเกะซากุระ
さくらちゃん。
行け。
อ่า นะฮะ The End และ กระโจนเข้าฉากสุดท้ายหรือเปล่า ยังไงครับฉากนี้ ต้องไฟกันอีกแล้ว ปั๊บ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 
小さなチャクラでも
โอ้ย
わらわを
ถ่วงเวลาหน่อยฮะ
わらわをなめるな。
เอ้ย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 
ここまで来てひるむかよ。
เออ
逃がさない。これでどうだ。
เออ
逃がさ。残された時間は少ない。
ตบตบตบ
防御より攻撃。
ชิปโหงแล้วเอ้ย
お待たせ。
ซาสึเกะครับจัดการครับถ่วงเวลาฮะสวยงามครับผม คู่เข้ามาครับตบตบเอาให้เสียหลักจากนั้น
逃がさ
ตบเข้ามาโอ้โหหลบ skill ไปได้ ซากุระครับถ่วงเวลาหน่อยฮะโอ้ไม่ได้ผลครับ เออ ขอซัดแบบธรรมดาแล้วกัน
もう黒いのが目の前。
เออยัดแม่งตรงนี้แหละ ซาสึเกะครับจัดการหน่อยฮะสวยงามครับผม
攻めまくるしかねえってばよ。
และตบไม่โดนครับ เอาแล้วโอ้ยแหมหลบมุมนี้เอาไปแดกโอ้ยยิงไม่ได้ครับ ไปครับซากุระซากุระไปต่อยมันหน่อยซากุระ ซาสึเกะครับจัดการครับอ้าวเฉียบหายแล้ว ยิงท่าไหนอ่ายิงเฉยๆฮะ อีอีอีกระจอกมากนะไอ้หนู ไปแล้วนะนี่ โอ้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  เอ้ย
無駄だ。
さっさと呼べ。
โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ย กรูระเบือ โอ้มันยิงใหญ่เลย อ่า
遅いな。
สาวมัน เออล่วงไหม
何なんだよお前たち。
ทำไม
どこにこんな力を。
ถึงมาถึงขนาดนี้ ไปเอาพลังมาจากไหนกัน
俺たちを甘く見すぎなんだよ。忍びなめんじゃねえぞ。
โอ้โอ้โอ้ เออ
みんな行く。
เอาแล้วครับ skill พิเศษครับล่วงไหมโดนครับเต็มเต็ม
おら
เอาไปแดกครับอื
ー
ม
惑星螺旋手裏剣。
ไม่น่าตายอะน่าจะซ่าพอสมควรนะฮะ โอ้ย
よっしゃ、大成功。
あとは好きにしろ。
เอาละ
貴様ら。
เอาละฮะ
ナルト、
พวกแก
準備はいいな。
เตรียมพร้อมแล้วสินะนารูโตะ อือหือ โอ้ย ฟับแหมกดเกือบกดไม่ทันมัวแต่เพลิดเพลิน ปึ๊บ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 เอาละฮะนารูโตะซาสึเกะฟับ โอ้ ฟึ่งจงยง บินมาแล้ว เชดไม่ได้ผลหรอก นี่นะ โอ้อย่างหล่อถึงตัวไหมครับจังหวะนี้ ปั๊บไป เรื่องต้านขอให้บอกอือ อ้าวมีด้านหลังมาประกบคู่อีกครับจังหวะนี้สองข้างครับตบมัน ด้านบนให้ด้วยเสริมให้ เอาไปแจกครับโยย เออแตกไหมแตกไหม เออ เออ โอ้โหสามทางครับคากุยะนี่แบบเฉยๆมากฮะ จังหวะนี้เออ เออ โอ้ยงง ไม่บ้าไปแล้ว
このチャクラの祖であるわらわが
ฉันผู้ให้กำเนิดจักระเนี่ยนะ
このような分散したチャクラどもに敗れるとは。
จะต้องมาจบแบบนี้เหรอ นะฮะ ไม่ยอมครับ แตกไหมมึงโอ้ย โขกกระบาลนะโดนซากุระโขกกระบาล
うーん、なんていうのかな。お前らの第一印象は嫌いだ。
อืม
今のお前らは
เชด
大好きだ。
บอกว่าตอนที่เจอพวกแกครั้งแรกจะว่าไงดีแหละฉันก็เกลียดพวกแกนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหลงรักแล้วล่ะ โอ้ คาคาชิยิ้มออกฮะ เชดโดนตบครับ โอ้ยโอ้ย ผนึกไปหรือยัง อ้าวอีดอก ไม่ เอ๊ะ สิบหางโดนผนึกแล้วฮะ อ๋อจักระ จักระสัตว์หางครับฟ้า นี่มันมาดาและ มาดาและนี่เอง อ้าว
よう、クラマ。
ようやく自由の身か。えらく時間かけやがって。
悪い。でもこれで全部終わりだ。
แต่ว่า เท่านี้ทุกอย่างก็จบแล้วล่ะ
ってめでたしめでたしな雰囲気になってるけど、私たちってどうやって帰るのよ。
あ、そういえば。
安心しろ。このことに気づいた六道の力で
อ่า
え？
ถ้าใช้พลังเสียงผีก็กลับมาแล้ว
戻してもらえる。
ฮะ แค่เนี้ย เอ้า โอ้โอ้ขนลุกเลย
よにんとも無事なようだな。
ดูเหมือนทุกอย่างจะ
陸道のおじいちゃん、
ปลอดภัยแล้วสินะ
これってば。っていうか、なんでここにいるんだ？
あの精神空間で二人のチャクラを少し借りていたのだ。その力を使い、しばし現世に戻らせてもらった。お前たちをここに戻す必要があったからな。ナルト、サスケ、そしてサクラとカカシ、よくぞ世界を救ってくれた。
อ่า อ๋อทำได้ดีมาก
ここにいる誰一人欠けても
ที่ปกป้องโลกนี้ไว้ได้
母を封じることはできなかっただろう。特にナルトにサスケ。お前たちが揃わなければ母を封じるどころか戦うことすらかなわなかった。
อ๋อ
これからも。
おじいちゃん、それ以上は何も言わなくてもいいってばよ。
そうか。よし。では、これからのことはお前たちに任せることとし、わしたちはそろそろ去るとしよう。
หมดเวลาพวกเราแล้ว
これより江戸転生を下実する。
อ่าคลายคาถาทุกอย่างฮะ
共に戦ったものであっても、いつまでもここに残すわけにはいかん。
光が。
先ほど仙人様に言った言葉、信じておるぞ。
อ๋อ
この葉隠れも
ฉันเชื่อตัวพวกนายนะ
忍界を頼む。
ฝากหมู่บ้านโคโนฮะด้วย
わしらがやるべきことはもう何もない。猿の言うように、あとは後の者どもに託すとしよう。
อืม นี่รุ่นหนึ่งฮะ
マダラ。
ตัวไฮไลท์ของเรา มาตละ นี่มึงไม่ตายอ่ะเนี่ย จะไปแล้วเหรอ
お前も
อ่า
共にな。
หายก็ด้วยนะ
結局
สุดท้ายแล้ว
俺の夢はついえた。
ความฝัน
お前の夢は
ทั้งของฉันและของนาย
ている。
急ぎすぎたな、マダラ。
อ่า
俺たちの代で夢を完成させる必要はなかったのだ。
เป็นรุ่นที่แข็งแกร่งนะ
いかに後ろをついてきて託せるものを育てるか、それが大切だった。いずれにせよ、俺たちはもう死ぬ。次はあっちで杯を交わすとしようぞ。戦友としてな。
ตายไหมมานะไปด้วยเปล่า ไปเหอะ มึงไปเหอะมานะ
あ。
ナルト。
อ้าว
父ちゃん。
消える前に
ฉากล่ำลาพ่อลูกฮะ
お前に言っとかなきゃって思ったんだ。
โอ้
誕生日おめでとう。
สุขสันต์วันเกิด
あ。<laughs> えっと、サンキュー。
ほんの少しの間だったけど、
ถึงมันจะยาวนานไปหน่อย
お前が立派に成長してくれていること、よくわかった。
แต่ฉันก็
クシナにいろいろ伝えておくよ。
ได้เห็นนายเติบโตขึ้นมา
お、俺ってばちゃんと飯食ってっから大丈夫だって言ってくれ。好き嫌いしねえでいろいろ食べてんだ。風呂もほぼ毎日入ってるし、たまに木の葉の温泉に行くし、みんなにはカラスの行水とかなんとか言われてっけど、それに友達はいっぱいできたんだ。みんないいやつなんだ。それからとととにかく母ちゃんの言ったこと全部うまくいってねえけど、そこそこ頑張ってんだ。夢だってちゃんとある。俺ってば父ちゃんを越す火影になる。絶対なるからな。あっちで母ちゃんにも伝えてくれ。俺のことは全然心配なんかすんなって。
อ๋อ
しっかりやってんだって。
ประมาณว่าให้บอกแม่ด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ แบบที่นี่มีทุกอย่างเพียบพร้อม
わかった。全部
มีคนที่ดีมีทุกอย่างอ่าลำลากันเรียบร้อยนะฮะ
しっかり伝えておくよ。
かくして多くの命と甚大な破壊をもたらした
อ่า
第四次忍界大戦は終結した。
สงครามนินจาจบลง
光となり去った者、残されし者、各々の思いが新たなるつながりを生み、忍びの歴史は再び動き出そうとしていた。
อ๋อ จบนะครับผม โอ้โห เป็นการไฟที่ยาวนานมาก และในที่สุดนะ Final Shadow Part ทู ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าฮะ ไอ้ยา ปลดล็อกตัวครับ นี่มัน คากุยะฮะ ปลดล็อกคากุยะมาแล้ว อ้าว เฮ้ย ยังมีเหลืออีกแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้า อันสุดท้ายเหรอ Next episode unlock มันคืออะไรกัน นี่คือ The Final Shadow Down ฮะ นี่คือ episode ที่ทั้งสองคนต้องมาห้ำหั่นกันนะ เอาเป็นว่านะ เราเดินทางผ่าน The Final Showdown Part สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน part นี้ เจอกันต่อใน part หน้านะครับ อย่าลืมติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิป video ในซีรีส์นารูโตะในช่วงโค้งสุดท้ายกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บาย.